สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
พวกเรากลุ่มเป๊ะอะ
เป๊ะอะ
ดิฉันนางสาวภูริตาอัศวสุสาคร รหัส หนึ่งสองหก
ครับผมอานนท์เลิศทิพย์ครับรหัสสี่เจ็ดครับ
ครับนายสุธีแสงทองรหัสหนึ่งห้าสี่
ก็วันนี้นะคะกลุ่มเราก็จะมานำเสนอนะคะ ตัว Calendar อเนกประสงค์นะคะ ส่วนประโยชน์ใช้สอยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาฟังกันค่ะ
ครับสำหรับประโยชน์ใช้สอยของมันนะครับ มันชื่อว่า Calendar แล้วก็คือมันก็เป็น Calendar ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้เป็นปฏิทินตั้งโต๊ะได้ปกตินะครับ มีทุกเดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวาครับปกติ ก็แต่ทีนี้ประโยชน์ด้านอื่นๆที่ที่มันสามารถใช้ได้นะครับ ก็คือถ้าเราลองคลิกมาดูด้านนี้นะครับ เราจะพบว่าเรามีลิ้นชักนะครับ ไว้สำหรับใส่ของนะครับ ที่เห็นด้านนี้นะครับสองชิ้นนะครับ สามารถใส่ ได้นะครับแต่เห็นว่าก็จะมีความแข็งแรงทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ รองรับน้ำหนักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะมีที่ใส่ปากกานะครับอ่าอย่างที่เห็น ถ้าเรานั่งใช้นะครับปากกาดินสอต่างๆไม้บรรทัดนะครับ อีกด้านหนึ่งเราสามารถเป็น กระปุกออมสินได้ด้วยนะครับจะเห็นว่าช่องเล็กๆตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่เหรียญเข้าไปปุ๊บมันก็จะถูกเก็บไว้อยู่ข้างใน แล้ววันหนึ่งถ้าจะเอาออกมาก็คือ มันอยู่ด้านข้างครับ ดึงด้านนี้ออกมานะครับ เพื่อจะเอาเหรียญออกมาได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ปฏิทินตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือถ้าเราพลิกกลับมาด้านที่เป็นปฏิทิน แล้วเปิดตรงนี้ดูนะครับ จะพบว่าเรามีที่วางแท็บเล็ตนะครับสำหรับหลายๆคนที่ชอบเล่นแท็บเล็ตนะครับ อยู่บนโต๊ะแล้วมีปฏิทินเป็นตัวช่วยในการวางแท็บเล็ตใช้งานนะครับ แต่เห็นแต่วางได้นะครับอย่างนี้นะครับก็ใช้งานได้ปกติครับ นี่คือตัว Calendar อเนกประสงค์ของเราครับ